มาแล้วครับน้องๆสำหรับกติกาในการแจกปลาตัวแรกของพี่เซียนเอก มาเล่นเกมหาไอเทมกันดีกว่าครับอ่ากติกานะครับให้น้องๆเข้าไปหานะครับคลิปนะครับวิดีโอนะในบ้านแดงนะครับพี่เซียนเอกพูดว่าเลิกซื้อเลิกขายนะครับเพื่อนๆไม่สนับสนุนครับผมคำนี้เลยย้ำอีกทีนะครับเลิกซื้อเลิกขายนะครับเพื่อนๆไม่สนับสนุนนะครับผมคำนี้เลยในบ้านแดงนะอ่าเข้าไปหานะครับว่าอยู่ในคลิปวิดีโอไหนและอยู่ในนาทีที่เท่าไหร่แคปรูปมาให้พี่เซียนเอกนะครับแล้วเข้าไปส่งไว้ในช่องแชทบ้านฟ้านะครับคนแรกคนเดียวเท่านั้นนะครับคนแรกเนี่ยพี่จะคัดปลาสวยๆให้เลยนะครับอ่าแล้วเมื่อเจอแล้วนะครับแคปรูปแคป ช่วงตอนที่พี่เสน่ห์พูดว่าอยู่ในในนาทีเท่าไหร่นะครับอ่าส่งมาในบ้านฟ้าของพี่ เซียนเอกเซียนมิ้นปลากัดป่าฟาร์มนะครับย้ำนะบ้านฟ้าเซียนเอกเซียนมิ้นปลากัดป่าฟาร์มนะครับคนแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะครับพี่จะคัดปลาสวยๆส่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับขอให้ผู้โชคดีคนแรกคนนั้นเป็นน้องๆเพื่อนๆนะครับ ใบ้ให้หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆน้องๆคำคำนี้ที่พี่เซียนเอกตามหาอยู่มันอยู่ในคลิปวิดีโอยาวของบ้านแดงนะครับซึ่งในคลิปสั้นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไปหาในคลิปวิดีโอยาวเท่านั้นนะครับผม